วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเขามีงานเทศกาลที่น่าสนใจมากมายทีเดียวค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรี คุณดวงใจคุ้มสะอาดหรือว่าพี่จอยของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอยคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะบอกว่ามาที่ชะอำทีไรเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่าสุขสดชื่นและยิ่งวันนี้เราอยู่ริมทะเลชายหาดริมทะเลด้วย เห็นว่าที่ผ่านมามีงานเยอะแยะมากมายเลยของชะอำ
ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะในเดือนมีนาคมนี้นะคะ
มีงานอะไรบ้างค่ะ
ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเรามีงานหลายงานมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีงานเกษตรและของดีอำเภอท่ายางนะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการนำเสนอผลิตผลทางการเกษตรที่เป็นของดีของเด่นของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมทอง มะนาวแป้น แล้วก็ชมพู่เพชรสายรุ้ง ซึ่งแต่ละอย่างก็เป็นผลิตผลทางการเกษตรที่โดดเด่น แล้วก็ได้ผ่านมาตรฐานคุณภาพ GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะว่า ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ต้องปลูกในจังหวัดเพชรบุรีเท่านั้นถึงจะมีรสชาติอร่อย แล้วก็มีคุณภาพการันตีผ่านมาตรฐานค่ะ
ค่ะภายในงานมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะที่แตกต่างจากงานที่อื่นค่ะ
ค่ะภายในงานเนี่ยจะมีกิจกรรมโดดเด่นที่แบบว่าไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ก็จะมีการ ประชันคณะรำวงย้อนยุคของเพชรบุรีนะคะซึ่งรำวงย้อนยุคของเพชรบุรีเนี่ยตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนและผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะมาประชันแสดงโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกสนานในการเต้นรำวงนะคะ จำนวนกว่า 30 คณะนะคะ
โอ้
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีของอำเภอท่ายางอาหารถิ่นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมแล้วก็ชิมนะคะ มีการจัดโชว์วัวสวยงาม ซึ่งวัวลานเนี่ยก็จะเป็นอีกประเพณีหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีที่ขึ้นชื่อนะคะ ก็จะมีการแข่งขันวัวลานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฟังดนตรีชิมอาหารอร่อยๆไปนะคะ การแสดงบนเวทีกลางทุกๆคืนนะคะ
ค่ะเห็นว่ายิ่งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับงานที่ท่ายางเพราะว่ามีการเต้นรำวงด้วยค่ะที่ผ่านมาเป็นไงบ้างสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สนุกสนานมากเลยค่ะ มีการเต้นรำวงมีเปิดเพลงประกอบการเต้นรำวงในจังหวะต่างๆนะคะสนุกสนานนะคะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ ก็สนุกสนานจริงๆ ตัวเองก็ชอบมากด้วยค่ะ
ค่ะปีหน้ามีการต่อยอดไหมคะ
ปีหน้าเนี่ยก็คือแน่นอนนะคะ
จะ
ก็มีการจัดกิจกรรมนี้ ที่ผ่านมาก็คือจัดมาเป็นครั้งที่ 31 ปีนี้ก็จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่
ค่ะ
32 แล้วนะคะ ก็การันตีถึงคุณภาพนะคะว่าอำเภอท่ายางเนี่ยก็มีของดีของเด่นที่ สามารถจัดได้ตลอด เวลานะคะ
ค่ะค่ะ
ทุกปีค่ะ
ไม่ใช่แค่อำเภอท่ายางเท่านั้นนะคะที่อำเภอชะอำเองค่ะที่ผ่านมาเทศกาลชิมปูชักก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเป็นยังไงบ้างคะพี่จอยคะ
ใช่ค่ะ ชายหาดชะอำอำเภอชะอำเนี่ยเรามีการจัด Event ตลอดทั้งปีเช่นกันนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เป็น Event ไฮไลท์เด่นๆนะคะก็จะมีเทศกาลชิมปูชักนะคะซึ่งก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนอกจากนั้นในช่วงเดือนกันยาก็จะมี
ค่ะ
เทศกาลกินหอยตกหมึกด้วยนะคะส่วน
อืม
ถามว่าทำไมในช่วงนี้ถึงจัดเทศกาลชิมปูชัก
ค่ะ
เนื่องจากในช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยก็จะมีปูม้าสดๆอร่อย มากนะคะในบริเวณพื้นที่ชายหาดชะอำนะคะชาวบ้านชาวประมงก็จะ ไปหาปูมานะคะแล้วก็มาเก็บถนอมเอาไว้โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ วิถีชาวประมงพื้นบ้านเก็บมาเลี้ยงในน้ำธรรมชาตินะคะสาเหตุที่จะต้องเป็นปูชักซึ่งมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะเนื่องจากว่า
ค่ะ
พอได้ปูม้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเก็บปูม้าเนี่ยในตะข่ายแล้วก็เลี้ยงในน้ำธรรมชาตินะคะพอถึงเวลานักท่องเที่ยวมาซื้อก็ชาวบ้านก็จะไปดึงปูคือดึงปูก็คือเหมือนกับชักปูขึ้นมาใช่ค่ะ
ชักคืออ๋ออย่างงี้นี่เองเขาถึงเรียกว่าปูชัก
ค่ะ ค่ะแล้วก็ปูก็จะเป็นสดใหม่ตลอดเวลานะคะก็
ค่ะ
เป็นที่มาของความสดใหม่ของปูม้าชะอำนะคะก็จะได้มีการจัดงาน ในปีนี้ก็จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ 10 แล้วนะคะก็ มีการออกร้านจำหน่ายทะเลอาหารทะเลสดๆแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรม CSR อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะโดยการปล่อยพันธุ์ปูม้าลูกปูม้านะคะวันหนึ่งกว่าแสนตัวนะคะปล่อยทุกวันค่ะ10
ค่ะ
วัน 10 คืนนะคะนอกจากนั้นเราก็จะมีการออกร้านขายผลิตภัณฑ์ของดีของเด่นของอำเภอชะอำนะคะแล้วก็มีการแสดงดนตรีจากศิลปินดังๆมี
ค่ะ
การแสดง วงดนตรี แล้วก็การแสดงในพื้นที่ของอำเภอชะอำนะคะการแสดงตลอดทุกวันทุกคืนนะคะ
ค่ะอันนี้คืองานที่ยิ่งใหญ่พอสมควรผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะก็ที่ผ่านมาเนี่ย งานเทศกาลชิมปูชักของเราเนี่ยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมาโดยตลอดนะคะเนื่องจากว่าเป็นงานที่มีชื่อแปลกนะคะนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจอยากจะมา
ค่ะ
เห็นมาดูมาชิมว่าไอ้ปูชักมันเป็นยังไงใช่ใช่ซึ่งนักท่องเที่ยวแต่ละท่าน
เออปูชักนี่มันคืออะไรเออใช่
ที่มาเนี่ยก็ สนใจในภูมิปัญญาว่า
ค่ะ
ชาวประมงพื้นบ้านนี้เข้าใจวิธีคิดนะว่าในการเลี้ยงให้ปูสดอยู่ตลอดเวลา สำหรับที่จะมาประกอบอาหารให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยวิธีการเขาทำอย่างไรนะคะก็เป็นงานที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมาต่อเนื่องโดยตลอดนะคะในปีนี้ก็มีนักท่องเที่ยว
ค่ะ
เข้ามานะคะ10 วัน 10 คืนนะคะก็วันเป็นหลักหมื่น 10 วันก็เป็นหลักแสนนะคะรายได้เข้าสู่ท้องที่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารนะคะก็เกือบ10 ล้านบาทค่ะ
ค่ะนอกจากจะมีเทศกาลชิมปูชักแล้วแล้วก็เทศกาลของดีท่ายางเนาะ
ค่ะ
ใกล้ๆนี้ในอนาคตใกล้ๆหรือว่าในช่วงเดือนมีนาคมมีกิจกรรมอะไรบ้างคะพี่จอย
ในช่วงเดือนมีนาคมช่วงใกล้ๆนี้นะคะยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม
ค่ะ
Art of Salt นะคะจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งผลิตเกลือมากที่สุดในประเทศไทยนะคะเราก็พยายามดึงเอาจุดเด่นตรงนี้มาจัดเป็นกิจกรรมเป็นอาร์ต
อ๋อ ค่ะ
ให้กับนักท่องเที่ยวมาชมประติมากรรมเกลือนะคะแล้วก็มีการจำหน่ายอาหารถิ่น บรรยากาศริมทะเลนะคะมีฟังเพลงฟังดนตรีเพราะๆบริเวณริมทะเล จุดชมวิวบางแก้วอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดเพชรบุรีที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะที่ Art of Salt นี่มีอะไรให้ชมบ้างคะ
ค่ะไปก็จะมีประติมากรรมเกลือในรูปแบบต่างๆในรูปแบบหัวใจในรูปแบบสัตว์ทะเลต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะคะแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารทะเลของบริเวณตรงนั้นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีผลิตภัณฑ์จากเกลือไว้จำหน่ายด้วยนะคะในงาน
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีงานว่าวเนาะที่เห็นดูว่ามีงานว่าวที่น่าสนใจอีกงานหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะวันที่
ค่ะ
16 ที่จะถึงนี้วันที่ 16 ที่ผ่านมาก็มีการจัด
ค่ะ
ชะอำบิกินี่บีชรันนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานสร้างสีสันให้กับชายหาดชะอำพอสมควรนะคะบริเวณสถานที่จัดก็คือจัดหน้าโรงแรมลองบีชแห่งนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการวิ่งใส่ชุดบิกินี่ วิ่งแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่เป็นชุดปกติทั่วไปด้วยนะคะมี3ระยะทางนะคะ
ค่ะ
ระยะทางก็ ระยะทางแรกก็จะเป็นเส้นทางถนนปกติ 19.6 กิโลเมตรบวกกับ
ค่ะ
วิ่งชายหาด1กิโล 1.5 กิโลเมตรนะคะแล้วก็เส้นทางที่2ก็จะเป็นระยะที่8กิโลแล้วก็บวกกับวิ่งชายหาดอีก 1.5 กิโลนะคะแล้วก็ระยะที่3เนี่ยวิ่งบนถนน 3.5 กิโลแล้วก็วิ่งบนชายหาดอีก 1.5 กิโลค่ะก็จะเป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 10 แล้วเช่นกันค่ะก็จะสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะที่เดินทางมาร่วมวิ่งในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกงานหนึ่งที่เมื่อกี้คุยค้างอยู่งานว่าวเคยจัดมาก่อนหรือเปล่าคะ
จริงๆเทศกาลว่าวนานาชาติเนี่ยเคยจัดมา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ 10 กว่าปีแล้วค่ะที่จัดมาแต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดก็เว้นไปประมาณ 2-3 ปีนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะจัดเป็น กิจกรรมในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการจัดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะคะเดินทางเป็นผู้จัดเองค่ะ
อ๋อ
ค่ะเป็นผู้จัดเอง
เขามาจัดแต่ว่าเขามาใช้พื้นที่ที่ชะอำ
ใช่ค่ะ เลือกพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเป็นสถานที่จัดค่ะ
ค่ะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะเมื่อหลายปีก่อนที่เขาจัดประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ก็ มี ช่วงเดือนมีนาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ปิดเทอมนะคะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มครอบครัว
ค่ะ
ซึ่งเด็กๆเนี่ยชอบว่าวอยู่แล้วนะคะก็ จะรู้สึกว่าช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูร้อนที่มีลม
ค่ะ
ทะเลแล้วก็ จะนึกถึงบรรยากาศของการเล่นว่าวในช่วงเดือนมีนานะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็ มองว่ากิจกรรม <coughs> ว่าวเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสีสันให้กับชายหาดแล้วก็น่าสนใจแล้วก็มีพื้นที่ที่เหมาะสมกับการจัดงานตรงนี้ด้วยก็ได้เลือก ชายหาดชะอำอำเภอชะอำเนี่ยในการจัดเทศกาลว่าวนานาชาติเกือบทุกปีค่ะ
ค่ะเห็นว่ามีคอนเสิร์ตอะไรด้วยคะพี่จอย
ก็มี ในงานเทศกาลว่าวนานาชาติเนี่ยนะคะนอกจากจะมีการโชว์ว่าวยักษ์จาก10 กว่าประเทศแล้วนะคะ เราก็จะมีกิจกรรม DIY ในเรื่องของการทำว่าวครบวงจรนะคะมีการออกร้านอาหาร เครื่องดื่มในบรรยากาศริมทะเลนะคะแล้วก็ มีการ แสดงดนตรีที่เป็นคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ทุกวันทั้ง3วัน3คืนค่ะ
ค่ะเราต้องขึ้นปฏิทินไว้เลยนะคะว่าที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีมีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีเห็นมีคอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตเลยที่มาจัดที่อำเภอชะอำมีอะไรบ้าง
ค่ะ ที่ผ่านมาก็จะมีคอนเสิร์ตมาจัดที่อำเภอชะอำชายหาดชะอำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตลอดทุกเดือนนะคะ
อืม
ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย มีคอนเสิร์ต นั่งเลมีคอนเสิร์ตลงเลมีคอนเสิร์ต มารีวันน่านะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเดินทางมา ชมคอนเสิร์ตชมการแสดงดนตรีเนี่ย ในช่วงของ งานต่างๆเนี่ย นับหมื่นนับแสนคนนะคะก็เป็นผลดีให้กับทางอำเภอชะอำในเรื่องของรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นโดยเฉพาะที่พักนะคะมีการจัดคอนเสิร์ตก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาพักค้างในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะคะคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เมื่อมาจัดแล้วมีนักท่องเที่ยวมาเยอะตลอดเขาก็มีการจัดต่อเนื่องทุกเดือน นักท่องเที่ยวก็จะทราบทุกเดือนว่าสถานที่ชะอำเนี่ยเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตเป็นประจำค่ะก็จะเดินทางมาท่องเที่ยวเมื่อทราบว่ามีการจัดงานคอนเสิร์ตค่ะแล้วก็ในช่วงเดือนมีนาที่จะถึงนี้ในวันที่
ค่ะ
22 มีนานะคะก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตนั่งเล
อืม
ครั้งที่ 4 ด้วยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ บัตรถูกจองเต็มไปหมดแล้วค่ะ
โอ้แสดงว่ามีศิลปินดารานักร้องมาเยอะเลยทีเดียวเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นประมาณ 20,000 บัตรนะคะตอนนี้จำบัตร 20,000ใบ
บัตร 20,000 20,000 ใบขายหมดแล้ว
ขายจำหน่ายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
โอ้โฮ มีนักร้องใครมาบ้างคะ ยกตัวอย่างให้ได้ไหมคะ
ก็ ศิลปิน
ค่ะ
ที่อยู่ในความนิยมของวัยรุ่นนะคะบางทีบางวงเราก็ไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าก็เป็นศิลปินที่แบบ
ค่ะ
ขึ้นชื่อของวัยรุ่นที่มาติดตามชมกันค่ะเป็นแฟนคลับของวัยรุ่นค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะ Event ของจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าที่ชะอำแห่งนี้ยังไม่หมดค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกบ้างคะพี่จอยอยากให้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังเลยว่าที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีการจัด Event มากมายทีเดียวอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกุมภามกรากุมภานะคะ
ค่ะ
ก็จะ มันเป็นช่วงที่บรรยากาศการท่องเที่ยวในการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยค่อนข้างคึกคักนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดยาวด้วยแล้วก็มีเทศกาลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่เทศกาลปีใหม่เทศกาลตรุษจีนแล้วก็รวมทั้งวาเลนไทน์นะคะแล้วก็
ค่ะ
จนมาถึงงานพระนครคีรีเมืองเพชรนะคะซึ่งจัด
อา ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะงานพระนครคีรีเมืองเพชร
ใช่ค่ะ เป็นงานสำคัญประจำจังหวัดเพชรบุรีเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เป็นสถานที่ที่ รัชกาลที่ 4 มาสร้างวังไว้บนภูเขานะคะแล้วก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองเทิดพระเกียรติในทุกๆปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นการจัดเป็นครั้งที่ 38 นะคะประจำปี 2568 นะคะในปีนี้ก็ จัดตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 2 มีนาคม 2568 นะคะ
ค่ะ
ก็ 10 วัน 10 คืนนะคะก็ที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับแล้วก็เดินทางมาท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวทั้ง ในพื้นที่และนอกพื้นที่อย่างล้นหลามมากนะคะจะบอกว่าปีนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ ทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ย มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเข้าชมงานพระนครคีรีเมืองเพชรเนี่ยประมาณหลัก 500,000 คนนะคะแต่ในปีนี้เนี่ยได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงาน เกือบหลักล้านคนนะคะ
อืมค่ะ
เป็นการกระจายรายได้เข้าสู่พื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเกือบ100 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือโดยจังหวัดเองเขาก็ มีความตั้งใจที่จะจัดให้มีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจเป็นพิเศษแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาเห็นแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามีกิจกรรมดีๆก็บอกต่อพอบอกต่อปุ๊บในวัน ถัดมาก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ เดินในงานนี้คือไม่ต้องเดินนะคะไหลไปเลยค่ะไหลไปเลยค่ะค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าคนเยอะมาก
ก็มีการจุดพลุที่ตระการตาบนเขาวังที่สวยงามแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมาถ่ายภาพการจุดพลุนะคะมีกิจกรรมไฮไลท์ที่เป็นการจัดงานกาล่าดินเนอร์บนพระนครคีรีหรือบนเขาวังด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของเส้นทาง Grand Moment ตาม ปีการส่งเสริมการท่องเที่ยว Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ด้วยนะคะก็จะเป็น งานวังที่ มีความหรูหรานะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของ Grand Moment ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจเลยงานพระนครคีรีก็เป็นงานประจำปีถือว่าเป็นจุดขายของจังหวัดเพชรบุรีเลยก็ว่าได้นะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะนอกจากจะมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
Event งานต่างๆแล้วนะคะตอนนี้ค่ะยังมีโครงการใหม่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คือการท่องเที่ยวในวันธรรมดาตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่จอยคะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีนะคะได้ร่วมจัดเป็นกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยววันธรรมดานะคะ
ค่ะ
โดยร่วมกับผู้ประกอบการโรงแรมนะคะ ในเรื่องของโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะหรือผ่านมาตรฐานCF Hotel หรือ Star Hotel นะคะก็ร่วมจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในช่วงวันธรรมดาวันจันทร์หรือวันถึงวันพฤหัสนะคะเราการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะมาเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็พักค้างโรงแรม ที่ผ่านมาตรฐานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีเราก็จะมีการมอบเสื้อที่สุด Exclusive ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะเสื้อที่เราใส่อยู่นี้นะคะเป็นเสื้อที่ทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลนะคะเป็นลาย
อ๋อเสื้อที่เราใส่อยู่นี่นั่นเอง <chuckles> อืม
Must Do in เพชรบุรีด้วยนะคะซึ่งเป็นลายที่ประชาสัมพันธ์
อืม
สินค้าที่มีความโดดเด่นแล้วก็ขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็จะมี ชมพู่เพชรมีขนมหม้อแกงมีวัวลานมีชายหาดชะอำมีบานาน่าโบ๊ทมี
อืม
ต้นตาลนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเพชรบุรีด้วยนะคะค่ะตรงนี้เราก็ได้จัดทำเสื้อตัวนี้ไว้ประมาณ
อืม ค่ะ
1,400 กว่าตัวนะคะเพื่อที่จะมอบให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวและพักค้างในโรงแรมที่ร่วมโครงการกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีนะคะ โดยการมอบให้กับนักท่องเที่ยวเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ1ห้อง ถ้ามาพัก2คนก็ได้คนละตัวนะคะ
โอ้โฮ
ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาไปจนถึงเดือนมิถุนา
ค่ะ
2568 ด้วยนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวและพักค้างในจังหวัดเพชรบุรีในวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะทุกท่านก็จะได้รับเสื้อตัวนี้ทันทีค่ะ
อ๋อเฉพาะโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการค่ะตอนนี้มีเข้าร่วมโครงการมากน้อยแค่ไหนแล้วคะท่าน
เข้าร่วมโครงการค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้มีโรงแรมเข้าร่วมโครงการ 17 โรงแรมนะคะซึ่งแต่ละโรงแรมเนี่ยก็จะต้องผ่านมาตรฐาน
อืม
ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือโครงการ CF Hotel แล้วก็ Star Hotel นะคะจำนวน 17 โรงแรมนะคะ กิจกรรมนี้เราก็เพื่อที่จะตอกย้ำแคมเปญการ ท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ แล้วก็กระจายการท่องเที่ยวจากกระจุกตัว
ค่ะ
มาเป็นวันธรรมดาจากวันหยุดวันเทศกาลเนี่ยให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาวันธรรมดาในจังหวัดเพชรบุรีมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะถ้ามาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็มาเที่ยววันธรรมดาก็จะได้เสื้อตัวนี้ไปแล้วแถมว่าถ้าเกิดสมมติว่ามาตรงกับ
เสื้อตัวนี้ค่ะ
Event ต่างๆนะคะเราก็จะได้ท่องเที่ยวงาน Event ด้วย
ใช่ค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าวันไหนที่ อำเภอชะอำหรือว่าจังหวัดเพชรบุรีไม่มี Event ใดๆเลยเรายังมีธรรมชาติและสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่จอยคะ
ค่ะโดยเฉพาะในชะอำนะคะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชายหาดชะอำเองเนี่ย แตกต่างจากชายหาดที่อื่นนะคะเรานอกจากจะมาพักผ่อนริมทะเลแล้วเนี่ยชายหาดชะอำเนี่ยมีสังเกตว่ามีเตียงผ้าใบให้กับนักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนนั่งทานอาหารบริเวณริมชายหาดและนอกจากนั้นก็จะมีม้าให้นักท่องเที่ยวได้
ใช่
นั่งขี่ชมบรรยากาศริมทะเลนะคะกิจกรรมที่สนุกสนานอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบานาน่าโบ๊ทค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งหาดอื่นไม่ค่อยมีนะคะมีแต่ที่หาดชะอำนะคะก็สนุกสนานนอกจากนั้นเราก็จะมีกิจกรรมที่
ค่ะ
ท่องเที่ยวในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถมาทำกิจกรรมยิงเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ได้ที่วนอุทยาน เขานางพันธุรัตน์ซึ่งอยู่ที่ชะอำนะคะเราสามารถมาทำกิจกรรม
โอ้ ค่ะ
พายเรือคายัก เส้นทางแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะได้ที่ อุทยาน สิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรซึ่งอยู่ในชะอำเช่นกันนะคะ
อืมค่ะ
เราสามารถมา ร่วมกราบไหว้สักการะพญานาคที่สุดในประเทศไทยได้ที่วัดถ้ำแจนก็อยู่ในอำเภอชะอำเช่นกันค่ะก็จะมีหลายๆแหล่งท่องเที่ยวนะคะนอกจากชายหาดชะอำที่สวยงามและก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะเรายังมีโครงการพระราชดำริให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ตามโครงการพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่
ค่ะ
9 ในหลายๆโครงการในหลายๆด้านนะคะนอกจากนั้น ชะอำเราเนี่ยยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการนักท่องเที่ยวอย่างครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารทะเลสดๆแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสนามกอล์ฟสปานะคะเราก็ขอเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาท่องเที่ยวในชายหาดชะอำนะคะและสินค้าที่ระลึกของดีผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเราก็มีทุกครบถ้วนทุกวงจรนะคะครบถ้วนทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมหวานอาหาร ต้น ผลิตภัณฑ์ลูกตาลนะคะที่ขึ้นชื่อนะคะขนมตาล น้ำสามรสซึ่งมาจาก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของเด่นของจังหวัดเพชรบุรีนะคะซึ่งเป็นเมนูสร้างสรรค์นะคะประกอบไปด้วย มะนาวแป้นนะคะความเปรี้ยวจากมะนาวแป้นความเค็มจากเกลือที่เป็นแหล่งผลิต ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ ความหวานจากน้ำตาลที่ผ่านมาตรฐานสินค้า นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะเดินทางมาก็มาเที่ยวมาพักผ่อนมาชิมอาหารทะเลสดๆนะคะในจังหวัดเพชรบุรีนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็นแม่น้ำภูเขานะคะของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งเราได้รับเป็น
ค่ะ
รางวัลจากยูเนสโกในเรื่องของแหล่งมรดกทางธรรมชาติลำดับที่3ของประเทศไทยด้วยนะคะตรงนั้นก็จะมีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์นะคะในช่วงโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาเมษาคมนี้นะคะ จะมี ผีเสื้อมาบินให้เราได้ชื่นชม ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะบริเวณบ้านกลางแคมป์นะคะนับพันนับหมื่นตัวเลยนะคะถ้านักท่องเที่ยวเดินที่ชอบ สายธรรมชาตินะคะเดินทางมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะเราก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์ ไว้คอยรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ
จะบอกว่ามาที่จังหวัดเพชรบุรีจะต้องพูดย้ำๆซ้ำๆหลายๆหนเลยว่ามาที่เดียวที่เพชรบุรีครบจบในที่เดียวจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะวัฒนธรรมอาหารของกินต่างๆมีพร้อมสรรพเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่จอยนะคะท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรีคุณดวงใจคุ้มสะอาดที่ให้เกียรติมาคุยกับรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดสมมติว่าต้องการจะมาท่องเที่ยวก็ให้นึกถึงชะอำหรือว่าจังหวัดเพชรบุรีเป็นลำดับแรกๆเลยรวมถึงมีปฏิทินการท่องเที่ยวเซฟเอาไว้เลยนะคะและอย่าลืมมาที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะทั้งหมดนี้คือรายการประจำวันนี้นะคะดิฉันค่ะพร้อมพี่จอยนะคะและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ